ครับ วันนี้วันที่ 31 สิงหาคม 2564 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ จากอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ บ้านหุบบอนนะครับ ได้มาสั่งกล้าไม้เรานะครับ พยุง 130 ต้น ประดู่ 100 ต้น กระพี้เขาควาย 200 ต้น ขนุน 100 ต้น มะเกลือ 20 ต้น สมอพิเภก 20 ต้น มะสัง 5 ต้นนะครับ และมีมะริด 100 ต้นนะครับ วันนี้เอาไปได้แค่ 17 ยังขาดอยู่ 83 พวกนี้ต้องเอาไปอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ วันนี้เอาไปไม่หมด เทรลเลอร์เล็กนะครับ เดี๋ยวต้องเอาผ้าใบคลุมเชือกผูกนะครับ เราจะเดินทางไปบ้านไร่นะครับ วันนี้นะครับ มะริดวันนี้เอาไปได้แค่ 17 ต้นนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ไซส์ 1 เมตรนะครับ วันนี้เอาไปไซส์ 1 เมตรนะครับ พรุ่งนี้ต้องรอเทรลเลอร์ใหญ่นะครับ เอาไปอีก 83 ต้น ต้องเอาเทรลเลอร์ใหญ่ไปนะครับ กล้าของเราก็สักประมาณ 20,000 ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ยุบไปเยอะแล้วนะครับ ต้องรีบกันหน่อยนะครับ ช่วงฝนนี้ถ้าใครช้าอาจจะไม่ได้กล้ามะริดสวยๆ ไปนะครับ กล้าของเราก็มีตั้งแต่ 5 เซนนะครับ เนี่ยยุบไปเยอะแล้วนะครับ กล้าของเรานะครับ มีมาซื้อเรื่อยๆ นะครับ เมื่อวานก็มีมานะครับ กล้าของเรามีเทคนิคการเพาะพิเศษนะครับ จะมีรากแก้วมากกว่า 5 รากนะครับ บางต้น 10 ราก 10 กว่ารากนะครับ กล้าของเราเลยสมบูรณ์และแข็งแรงกว่าที่อื่นนะครับ มะริดก็จะเป็นไม้ที่เอกลักษณ์ กลิ่นของเขาจะหอมนะครับ ทั้งต้นทั้งใบก็จะมีกลิ่นนะครับ เดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นหอมมากเลยนะครับ และเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะครับ มีลูกให้รับประทานได้ หอม หวานชื่นใจนะครับ อันนี้กล้าของเราก็หยีนะครับ หยีที่เข้าไปกวนแล้วก็เนื้อไม้ใช้งานได้ เนื้อไม้แข็งแรงนะครับ กล้าของเราก็มีไว้จำหน่ายหลายอย่างหลายขนาด หลายขนาดนะครับ กระพี้เขาควาย สะเดาเทียม มะขามฝักยักษ์มีหมดนะครับ กล้าของเรามีตั้งแต่ 5 เซนนะครับ กล้ามะริด มะริดนะครับ สูงตั้งแต่ 5 เซนนะครับ ถ้าใครงบน้อยทุนน้อยก็ซื้อกล้าเล็กไปเลี้ยงไว้ก็ได้ครับ เลี้ยงไว้ 1 ปีก็สูงเมตรกว่าแล้วครับ นี่นะครับ กล้าเล็กประมาณ 5 เซนนะครับ กล้าของเรามีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ เยอะมากมายนะครับ กล้าเรานะครับ กล้าไม้ป่าหายากก็มีหลายชนิดนะครับ ของเราไม่ใช่เพาะจำหน่ายอย่างเดียวนะครับ เราก็ปลูกป่าด้วยนะครับ ปลูกไปประมาณทั้งหมดน่าจะ 30,000 กว่าต้นแล้วนะครับ ไม้เบญจพรรณนะครับ ถ้าแยกไม้ <coughs> ที่เขากำลังนิยมตอนนี้ก็คือมะริดคีเปนะครับ มะริดก็ลงไป 300 กว่าต้นแล้วนะครับ คีเปประมาณ 60-70 ต้นนะครับ แล้วก็มีอินทผลัม 120 กว่าต้นนะครับ กล้าของเราก็มีตั้งแต่ 5 เซนถึง 100 เมตร 30 เซนนะครับ รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหมดก่อนนะครับ พรุ่งนี้ต้องเอาเทรลเลอร์ตัวคันนี้ไปนะครับ 83 ต้น น่าจะหมดนะครับ วันนี้เอาไปเที่ยวนึงก่อนนะครับ ท่านใดสนใจก็ต้องรีบๆ หน่อยนะครับ อยู่ที่สวนมณีโภชนานะครับ 88 หมู่ 1 ตำบลหลุมข้าว อำเภอหนองขยาง จังหวัดอุทัยธานีนะครับ กล้าของเราก็ยุบไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับ เราเพาะจำหน่ายด้วย ปลูกเองด้วยนะครับ ไม้ง่ายนะครับ สวนนี้เส้นอุทัยวัดสิงห์นะครับ มีเสาดีแทคอยู่เกือบติดถนนสายหลักนะครับ นี่นะครับ เสาดีแทค เราอยู่หลังเสาดีแทคนี่นะครับ อันนี้นะครับ มะริดที่เราเอาไซส์ใหญ่มาลงได้ปีหนึ่งแล้วครับ ปีหนึ่งก็สูงเมตรกว่านะครับ นี่ขี้ควายต้องเอามาตากให้แห้งก่อนนะครับ ก่อนเอามาใช้นะครับ ฆ่าเชื้อรา ฆ่าไข่ด้วงก่อนนะครับ นี่เราไซส์ใหญ่มาก็ปีเดียวสูงเมตรกว่าครับ มะริดไม่ใช่ไม้โตช้านะครับ ค่อนข้างที่จะโตเร็วถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับ เนี่ยต้นเนี้ยสูงเกือบ2 เมตรปีเดียวนะครับ ตอนนั้นมาแค่นี้เองนะครับ ตอนนี้สูงขึ้นไป ตอนนี้ก็3 เมตรกว่าแล้วนะครับ สูงได้เลยนะครับ ปีเดียวสูง2 เมตร บางต้นสมบูรณ์เป็นเพราะดินหรือเป็นเพราะ DNA เม็ดก็ไม่รู้นะครับ แต่กล้าของผมนี่รับประกันนะครับรากแก้วเยอะมากมายนะครับ มากกว่า5รากขึ้นไปนะครับ อันนี้โซนที่เราไซส์เมตร 30นะครับเพาะไปเมื่อวันที่14 มิถุนายนนะครับ14 มิถุนายน 2563 นะครับ กล้า1 ปี 2 เดือนนะครับ ก็สูงเมตร 30นะครับ ต้นที่สมบูรณ์มากๆก็สูงเมตร 30 เซนนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็ไม่ต่ำเมตรหมดนะครับ ที่ผมเพาะนะครับ นี่กล้าเมตร 30 เซนนะครับ ปี 2 เดือน เมตรกว่าหมดนะครับ เมตร 10 เมตร 20 เมตร 3อันนี้โตเร็วสุดนะครับเมตร 30 14 เดือนนะครับ ของเราก็ไม่ใช่เพาะอย่างเดียวนะครับ เราปลูกด้วยนะครับอันนี้เราก็ปลูกซึมแทรกเสริมไปนะครับมะลิในที่นี้ประมาณ300 กว่าต้นนะครับ มีทั้งต้นเล็กนะครับ ไซส์ขนาดกลางไซส์ใหญ่ที่เมื่อกี้ที่เห็นนะครับ คือใหญ่สุดนะครับ นี่นะครับ เราก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ คีเปมะลิดนะครับ ช่วงนี้กำลังลงนะครับ ซึมแทรกเสริมไปนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ สนใจก็มาได้นะครับกล้าเหลือน้อยแล้วนะครับ นี่นะครับมะลิดเป็นแถวไปเลยนะครับ เราไม่ได้เพาะอย่างเดียวนะครับ เราปลูกด้วยนะครับ อันนี้ไม้สักนี่9 ปีนะครับ ไม้9 ปีนะครับ สัก